หอยงวงว้าวโอ้โห ว้าเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดออกไปก่อน พอหยุดหยุดหยุดจิ้มกับน้ำจิ้มแบบนี้ โอ้ยในนี้อู้น่ากินเนาะเป็นเหมือนแบบเป็นพุดวุ้นพุดดิ้งแตงโมอะครับอุ้ยดีใจอะได้กินหมึกอะอุ้ยเดี๋ยวโอ๊ตโอ้ ใครเข้ามาแล้วนะครับช่วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม โอ้ทำไม
你好，我叫康提，
你好我是ขันติ
感谢你观看这个视频。
大家ถ่ายแล้วเหรอสวัสดีครับนี่หาวว่าจะมีชื่อกัน พูดไม่ถูกแล้วทุกคนสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องขันตินะครับทุกคนนี้เห่ามาแล้วกันแล้วคืออันเนี้ยพยายามจะพูดว่าสวัสดีครับผมชื่อขันติขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับและดู
你好，我叫康提，
นี่เห่า 我叫ขันติ
感谢你观看这个视频。
但是呢ก็จะ继续这样ครับมาเป็น EP ที่4แล้วกับการกินตามของจริง เสีย thank you มากๆเลยเสียไม่ได้เป็นคำด่านะครับแปลว่าขอบคุณกับการน้ำชงน้ำชาจีนนะหลายอย่างที่ตีหามาไม่ได้คือหายากมากๆซื้อสั่งซื้อก็โดนโกง หลายคนยังไม่รู้ไงคือสั่งซื้อโดนโกงใช่แล้วก็พยายามหาตามหาซื้อแพงมากติดก็เลย ทำเองเฮ้ยทุกคนแบบเป็นไปไม่ได้ต้นคลิปเป็นของจริงนี่จะบอกว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นเพราะว่าสิ่งที่เห็นนั้นติได้ทำมันขึ้นมาครับเดี๋ยวจะมาเฉลยตอนหลังจากกินนะครับว่ามันคืออะไร <laughs> ไม่มีเลยไม่เป็นไรครับไงเดี๋ยวกดไลค์ถึง 10,000 ไลค์นะครับถ้าถึง 10,000 ไลค์ติจะได้ทำ EP 5 แล้วจะได้มีของแปลกๆมาอีกเอาไม่เราช้าเดี๋ยวเรากินแล้วเราไปดูคลิปแรกกันเลยครับ เมนูแรกนะครับว้าวไปมาว้าวโอ้โห ตัดแล้วอุดไวมากขอ again please ขอดูอีกทีหนึ่ง คือเป็นหอยงวงช้างตัวใหญ่มากแล้วอู้แล้วพอตัดแล้วน้ำมันพุ่งออกมาเลยอะแล้วเอ้าแล้วในคลิปคือแบบสั้นแค่นี้ทุกคนเราไม่มีตอนกินด้วยเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเหนียวหรือมันยังไงงั้นไม่รอช้าเราเตรียมหอยงวงช้างที่หายากที่สุดในชีวิตของตีมาเลยครับ โอ้โห ในที่สุดก็ได้มาแล้วหอยงวงช้าง ทุกคนในคลิปนะครับเขานะครับทำการตัดทุกคน แล้วน้ำมันพุ่งออกมาลุ้นมากๆเลยนะครับว่ามันจะพุ่งแบบขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราจะเตรียมซอสนะครับเป็นซอสที่จะจุ่มกินกับหอยนี่ทุกคนนี่คือหอยงวงช้างนะครับดูอุ้ย อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเปลือกเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับทุกคนซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวจะมาเฉลยว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรทุกคนแต่มันก็ หอยงวงช้างของจริงแล้วดูเห็นปะเทียบกันคือมันคือใช่อ่ะแกมันคือใช่กดแชร์เป็นกำลังใจคอมเมนต์กันมาด้วยนะว่ากล้ากินไหมขอลองแบบชิมๆก่อนนะทุกคน สิขี้เฮ้ยมันดื้อๆไง ทำไมมันเหนียวจังวะเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด oh my god oh my god น้ำมันเยอะมากเลยทุกคน อะไรเนี่ยหมดแล้วกางเกงกางเกงติ มันกรุบกรุบอ่ะทุกคนมันจุ่มอ่ะ มันจุ่มอ่ะ แข็งมากอ่ะอ๋อ อีกตัวหนึ่งทุกคนมาแล้ว ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด น้ำมันไม่หมดสักทีทำไงน้ำมันพุ่งไม่หยุดเลยอ่ะ นี่คือเปลือกหอยจริงๆ ที่ทำกันที่แต่ และนี่คือ หางหมู เหมือนไหมเหมือนไหม แกเหมือนป่ะล่ะเนี่ยหางหมูแล้วเอามาเสียบกับอันเนี้ย เป็นไงเหมือนหอยงวงช้างมากถึงแม้มันจะแข็งกัดเข้าไปแบบทั้งอันไม่ได้แต่แบบเหมือนมากทุกคนนี้นะครับเนื่องจากติหาซื้อแล้วเศร้าอยู่แล้ว <laughs> คือติหาซื้อไม่ได้แล้วก็แบบว่าแล้วโดนโกงเราอย่างที่บอกกันครั้งแรกเราก็เลยไม่กล้าไปสั่งซื้อแล้วเข็ดเลยก็เลยอ่ะประดิษฐ์เองก็เลยเนี่ยครับสั่งเปลือกหอยจริงมาแล้วก็ไปเอาหางหมูมาแล้วก็มาประดิษฐ์ประดอยมาเสียบต่อกันแค่นั้นเองทุกคนอย่าลืมกดไลค์กับความสร้างสรรค์ด้วยไปเมนูต่อไปเสียงทุกคน เขานะครับดุบน้ำ ปากสีแบบสวยมาก สาหร่ายพวงองุ่นเดี๋ยวเขาไม่จิ้มเลยเหรอเขาไม่จิ้มเลยแก โอ้ คือแบบมันกรุบนะครับฟินนะครับใครที่ไม่เคยกินหรือใครไม่กล้ากินหรือใครไปโดนที่แบบกินแล้วมันไม่ถูกใจนะเช่นนี่เลยถ้ากินเปล่าๆแบบนี้บางคนนะเจอแล้วเมือกเยอะๆอ่ะแล้วก็มีคาวเหม็นมากแล้วก็เค็มปีแต่ของตินะครับไม่เมือกไม่คาวเค็มน้อยทุกคนขันติสาหร่ายพวงองุ่นชาเดี๋ยวเรามาแกะทำกันเลยครับกลับมาในรอบ3เดือนเนาะสาหร่ายพร้อมน้ำจิ้มพร้อมทานนะครับแช่ฟูเนี่ยเต็มจานเลยวิธีการทานง่ายมากทุกคนจะเป็นสาหร่ายริดน้ำมาแบบนี้แล้วก็มีน้ำมาแบบนี้เลยวิธีการทานง่ายมากครับแค่บีบน้ำในซองออก เติมน้ำสะอาดลงไปนะครับนำสาหร่ายไปล้างน้ำ 2-3 ครั้งครับทุกคนนิดหน่อยครับเขาก็จะเริ่มฟูขึ้นมาจากนั้นล้างน้ำที่2นี่ทุกคนแค่น้ำแรกเขาก็ฟูแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้มีการตัดต่อใดๆนะคือเขาฟูขึ้นมาอัตโนมัติเลยใครสั่งไปยังไม่ทานนะครับเอาไปแช่เย็นก่อนแต่จริงๆสั่งไปอยากให้ทานเลยจะได้แบบเขียวสดแบบนี้ถ้าเอาไปแช่เย็นด้วยเนี่ยสีของเขาก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับทุกคนล้าง 2-3 น้ำแล้วเขาก็จะฟูแบบนี้เราก็เตรียมน้ำเย็นเลยครับเพื่อให้เขาอร่อยกรุบกรอบนะครับเราก็ใส่ลงไปกับน้ำเย็นเลยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมไปให้พร้อมทานครับ สาหร่ายฟูเด้งกรอบแล้วทุกคนเนี่ยพร้อมทานคือง่ายมากๆทำง่ายมากนะครับแค่ล้างให้ถูกวิธีนะครับทุกคนแล้วก็เก็บรักษาในตู้เย็นนะใครอยากกินนะครับก็ไปกดที่ลิงก์ TikTok ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับเป็นร้าน TikTok Shop นะครับส่งฟรีนะครับปลายทางไม่บวกเพิ่มทุกคน และนี่เลยทุกคน2ซองนะครับแถมฟรียาสีฟันแฮฟันหลอดใหญ่คู่กันแบบนี้คุ้มมากๆนะครับสั่ง2ซองขึ้นไปแถมยาสีฟันฟรีทุกออเดอร์เลยครับ ASMR น้ำจิ้มแซ่บๆ ทุกคนดู1ซองคือฟูขึ้นมาอีกแบบเป็นเท่าตัวนี่ทุกคนดูความเต่งตึงของรวง จิ้มกับน้ำจิ้มแบบนี้ ในคลิปเขากินเปล่าๆเนาะแม่จิ้มน้ำจิ้ม ของตีก็ทำได้ กินกับน้ำพริกหรือส้มตำ ทุกคนใครเคยลองแล้วแบบที่อื่นแล้วผิดหวังนะมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนแบบนี้ ความกรุบ ความกรุบ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมติขายอันนี้เพราะว่ามันมีประโยชน์เยอะมากไม่มีแคลอรี่แล้วเป็นแบบพืชที่สามารถกินแซ่บๆได้โดยที่แบบ อร่อยเหมือนอาหารทะเลทุกคนฉะนั้นใครยังไม่เคยกินนะครับไปสั่งกันได้เลยมาเมนูต่อไปกันเลยครับ เมนูต่อไปอันนี้ต้องเป็นเมนูแบบขอของหวานบ้างเมื่อกี้แบบของคาวเยอะแล้วโอ้ ทุกคนจำได้ไหมสิ่งนี้คือฮิตมากเลยนะครับแล้วก็แบบติเคยทำคลิปนะกับน้องสาวใช่ป่ะคนดูตอน 18-19 ล้านอะ tiktokjelly ทุกคนคือมันจะเป็นแบบว่าข้างในเนี่ยเป็นแบบเยลลี่เนาะแล้วก็ข้างนอกเนี่ยเมื่อก่อนเรากินแล้วก็ไปแช่ฟิตเนาะนี่เนี่ยเป็น tiktokjelly คือกินตามคนจีนนะแต่สั่งซื้อแบบ เกาหลีมาตลกไหมคือจะบอกว่าเนื้อของเกาหลีอ่ะมันดีตรงที่เวลากัดแล้วมันแตกพุ่งปุ๊ออกไปเนี่ยมันจะเป็นความเยลลี่อยู่คือถ้าเรากินแบบนี้มันจะเป็นเนื้อเยลลี่อยู่ทุกคนแต่ถ้าเรากิน tiktokjelly แบบบางเจ้าหรือว่าของจีนมันก็จะกัดไปมันก็จะแบบปุ่งแล้วมันก็เป็นน้ำแบบน้ำเยอะๆที่ไม่ใช่แบบเยลลี่แบบนี้งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกัดกัน tiktokjelly สี่อันนี้ หลายร้อยจริง อ่ะมาพร้อมกันเราจะมาเริ่มกัดอันแรกกันเลยอันไหนก่อนดีอุ้ยมันมีหลายคนดูตรงนี้สิครับเขามีแบบบิดบกบิดเรากินแบบปกติก่อนนะอ่ะกินแบบคนปกติก่อน ว่าปกติก็ใช้ว่าอยู่ดิ ไม่ออกงั้นเราจะกัดอันเลย นี่ไงทุกคน เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแต่หมดแล้วฉากตี เป็นวุ้นสตรอเบอรี่ที่อร่อยมาก แตกในปากอันนี้ เลยไปเมนูต่อไปกันเลยครับเมนูต่อไปนะครับ โอ้ยกุ้งจุงอันนี้สิของโปรดเดี๋ยวนะเขาเสียบไม้นะครับเอากุ้งแบบกุ้งสดถ้ากุ้งสดสีเพราะสีถ้ากุ้งไม่สดมันจะออกแดงๆเนาะแต่นี้มันเป็นกุ้งสดเลยอะทุกคนดูดิแล้วเขาอุ้ยมีหอยแต่ว่าเอามาเสียบกับไม้นะครับแล้วก็ย่างซอสแล้วก็แบบราดซอสอย่างเงี้ยน่ากินมากอ่ะไม่รอช้าไปเตรียมกุ้งสดของเราดีกว่าครับ มาแล้วนี่คือกุ้งสดนะครับทุกคนเป็นตัวแกะมาแล้วแบบเหาเลยแต่ของเขาเนี่ยจะเป็นยาวๆเนาะจริงๆเราก็ยาวได้นะ <laughs> ถ้าเราฉีกเขาออกแต่ว่าเราไม่ยาวเราจะมาเสียบอย่างนี้ครับวิธีการเสียบที่ง่ายที่สุดนะครับทุกคนแม่มาช่วยเสียบ นี่ไงวิธีการเสียบที่ง่ายที่สุดครับทุกคนและนี่คือที่แม่ติทำแม่เหลือพื้นที่ไว้ทำไมเยอะแยะและนี่คือที่ติทำก็คือกะว่าต้องกินอิ่มเลยได้ไหมเดียวอ่ะน้ำจิ้มเราจะกินฝีมือที่แม่ทำมันต้องเค็มแน่ๆจุ่มลงไปแบบนี้ก่อนนะครับ นี่อุ้ย น่ากิน คนจีนเขากินแบบหลายๆตัวเลยใช่ไหม ลื่นหวานไม่คาว นุ่ม โอ้ย พระเจ้าพระคุณเอ้ย ใครชอบกุ้งนะ สวรรค์ ที่เหลือ เอาไปทำให้สุกก่อนเมนูต่อไปอันนี้อร่อยมากอันนี้คือว้าวเป็นแตงโมแต่ข้างในเป็นสีฟ้า แล้วไม่เม็ดแบบมีไข่กบอยู่ข้างในเดียวแถวบ้านเรียกไข่กบมันคือเม็ดแมงลักนะครับ โอ้แล้วเขาตักโชะโชะอยู่ในนี้โอ้น่ากินเนาะเป็นเหมือนแบบเป็นพุดวุ้นพุดดิ้งแตงโมอะครับ watermelon แตงโมลูกน่ารัก เฮ้ย จริงๆก็คือทำไปแล้ว อ้าว ใครกินของตีไปอะ แตงโม ทุกคนดูนี่สิโอ้ my god โอ้มือสั่นโอ้มันเต้นเป็นน้ำเลย มันคือเจลลี่ ว้าว ยำมือ มีไข่กบด้วยอุ้ยไม่ใช่ไม่แบ่งรัก ดูแดงมากเลย หวาน มากเลยมันจะคมไหมเนี่ย เฮ้ยว่าไม่ได้นะมีดคมเหมือนกันนะ มีดพลาสติกเดี๋ยวนะ ว้าว โอ้ my god ดูสิ ว้าว อุ้ยมันเป็นเยลลี่ดึงๆอ่ะโอ้ มันเด้งสุดอ่ะ
สุ อ้าว
ร่วง มันเด้งสู้มือมาก ไม่รักเต็มเลย ฉันจะกลายแปลงร่างเป็นตัวฝาไหมเนี่ยอร่อยมากเมนูต่อไป ตัวเบลเลอร์เลย โอ้โห อุ้ยดีใจอ่ะได้กินหมึกอ่ะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ ไม่ดีใจแล้วคือราดซอสเผ็ดนะทุกคน เขาราดซอสเผ็ดแบบเด็กมองอ่ะแล้วเด็กกินไม่ได้แล้วอ่ะเหนียวไหมทาโกะเอาจริงทาโกะอ่ะถ้าแบบนึ่งดีๆไม่เหนียวนะกัดหัวจริงๆดู กระเด็นโดนหน้าคนดูแล้วหนึ่งอ่ะหมึกทาโกะแพงมากทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้ติจะสั่งมาเท่าไหร่ฮัจูลี่โชคูลอนซอนตอชิจซอฮัตโตชิตตอชิโซมลูวังทูทีทาโกะบูลูบัว ดูสิครับดูความนวด ดูด้านซ้ายและดูด้านขวาของเขานี่ โอ้ my god หมึกทาโกะทุกคนตัวนี้เกือบ700 บาททุกคน นึกถึงชีสที่เคยซื้อเลยก้อนนั้นมัน700ใช่ป่ะอันนี้ก็เกือบพอกับชีสว้าทุกคนเห็นตาเขาไหมน้องตาปิ้ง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 โอ้ใหญ่มากเลยดู มีน้ำซอสราดซึ่งเป็นซอสเผ็ดเปิดตัวซอสเผ็ดครับคนดูความเป็นไข่เข้มข้นมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตคนก่อน อุ้ยตายแล้วว้ายแล้วฉันราดโดนมือฉันเผ็ดตายโอ้โห มันเป็นกลิ่นของซอสเผ็ดเกาหลีอะแต่อันนี้ของจีนนะทุกคนนะทุกคนเราจะมาลองกัดกินกันแต่ตอนนี้กัดมือได้เลยเพราะว่ามือฉัน ได้ชุบไปกับปลาหมึกเรียบร้อยแล้ว เผ็ดแต่ว่าเป็นเผ็ดไม่มากอร่อยเลยเดือดทุกคน นึกว่ากินมาม่าเผ็ดอยู่ คนจีน EP นี้นะครับบอกเลยว่าสุดยอดทุกอันมากๆใครอยากกินเมนูไหนนะครับก็คอมเมนต์กันมานะครับแล้วก็อยากให้ติกินเมนูไหนอีกก็คอมเมนต์ตามคนจีนมาได้นะว่าแบบอยากให้เห็นคนจีนกินอันนู้นนี้แปลกๆครับติจะได้ทำ EP 5นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าขอไปล้างปากอาบน้ำก่อนเพราะว่าทั้งเปียกข้างล่างแล้วก็เผ็ดข้างบนมากๆบ๊ายบาย อยากจะส่งไปให้ทุกคนลองกินมากอร่อย